จากสูตร 2 cos A cos B เท่ากับ cos A บวก B บวก cos A ลบ B จะได้เป็น 2 ไซน์ 165 องศาคูณกับไซน์ 75 องศา จะได้เท่ากับ cos 165 องศาบวกกับ 75 องศา บวกกับ cos 165 องศาลบ 75 องศา จะได้เป็น cos 240 บวกกับ cos 90 องศา แปลงมุมจะได้เป็น cos 180 องศาบวก 60 องศา บวกกับ cos 90 องศา ยุบมุมตามแกน x จะได้เป็นลบ cos 60 องศาบวกกับ cos 90 องศา จากวงกลม 1 หน่วยจะมีค่าเป็นลบ1ส่วน2บวก0จะได้ลบ1ส่วน2ดังนั้น cos 165 องศาคูณกับ cos 75 องศา จะมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2ค่ะ